สวัสดีครับพี่น้องปองป่ายสุขุมสุขคนครับ นี่ที่พาพี่น้องมากินนะครับ ลาบครับผม ลาบเหนือลาบทางเหนือนะครับผม อาหารสิงโตครับมื้อนี้ ครับนี่ครับ ลู่ครับลู่ คนเมืองจะฮู้จักนะครับลู่เป็นจะไดนะครับ แซ่บครับ อืม ครับ มามามากินกันเลยครับผม อืม ขอโทษขออภัยผู้เพิ่นบ่กินดิบนะครับ มามา แซ่บเหมือนกัน เราบ่ได้กิน จับเลยเลย มาเด้อมาเด้อ ว่าสิไปกินได้นี่เขาต้องจวดก่อนครับ แก้ข้าว บ่ข้าวหรอก มามามา มาเด้อ พี่น้องปอกใบ ผักเขากับมีซ้ำเนี่ยนะครับ มีผักโหระพา ผัก กาดขาวนะครับตอนนี้ มาบ่หลายใหญ่ห่างจวดครับบุ ครับ อืม ก็ อันนี้ครับ เด้อมาเด้อ เสียงดังพัดลมได้พี่น้องมันฮ้อน เขาหนาฮ้อนแล้ว อืม อันนี้รู้ครับขอโทษขออภัยผู้บ่กินดิบนะครับเด้อ อืม อ่ะแซ่บ มีแห้งเงาๆไม่ได้กินโดนนะพี่น้อง มาเลยมาเลย หลับ อืม ครับ มาเด้อมาเด้อ แซ่บ กล่องเอียงวะพี่น้อง เอียงกับขอโทษขออภัยนะ แซ่บ ลาบเมืองเหนือนะครับ ส่วนมากอยู่ทางเหนือ สิบ่ค่อยมีเนื้องัวเลยพี่น้อง มีแต่เนื้อควาย เนื้อควายนะครับผม มามา แซ่บคือกันบ่เลย อืม น้ำบักตูมครับ มาเด้อ โดนเธอได้กินเลยพี่น้อง อืม มือสบายหัวพยาบาลประกวน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ อือหือ นี่ครับ อืม อืม แบบ อันนี้ลาบทางเหนือนะครับเคยกิน บ่คือลาบทางบ้านเราเดะ สิมีลู่มีซ่า บ้านเราสิมี ลาบมีก้อย แบบตัวทรงเล็กไปล่ะ อยู่นี่ก็มีอะแต่ว่า ส่วนมากเพิ่นบ่ค่อยมีเขียงปานใดแหม เขียงต้องไปนำตลาดสด หาซื้อยาก ครับ เพื่อแฟนคลับครับ จัดไป อืม แซ่บอยู่ครับ เข้าเบิดละ เสียดาย โอเคนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณหลายๆครับ อันนี้เบิดแล้วครับตอนเหลือแต่น้ำ